อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเทสแก๊สก่อนนะคะ โอเค เตาแรกทำงานนะครับ เตาที่สองก็ทำงานปกตินะครับ เตาที่สามก็ทำงานปกตินะครับ โอเค อันนี้นี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับ ก็จะเป็นที่ลวกเส้นนะครับ หกชิ้น แล้วก็จะมีอันนี้ ก็จะเป็นที่ครอบอันนี้ครับ สามชิ้น นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวต่อก๊อกนะครับ เป็นหัวก๊อกนะครับ นี่นะครับ ก็เชื่อมต่อตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีสายแก๊สกับวาล์วแก๊สให้นะครับ ให้ลูกค้าใช้ตัวของที่โรงงานส่งมาให้นะครับ เครื่องตัวนี้มันใช้กับวาล์วที่เป็นหัวฟู่ไม่ได้นะครับ มันก็จะมีวงแหวนให้คู่มือเป็นภาษาจีนนะ หรือว่าใช้อย่างของเราของเราก็จะใช้แบบนี้ ตัววาล์วอันเล็ก แต่ว่าทีนี้เครื่องตัวนี้มันจะมีตำหนิตรงข้างข้างตัวเครื่องครับ มันจะมีรอยบุบจากการขนส่งนะคะ นี่เราเพิ่งแกะลังไม้ให้ดูเนี่ยครับ มันจะบุบฝั่งนี้ด้านอื่นไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เป็นฟิล์มกันรอยนะครับ สีฟ้า ตัวเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ